ได้เวลาตะลุยไปยังดาวเคราะห์ต่างๆแล้ว ใช่เราก็จะมีรางวัลพิเศษด้วย เราได้ ticket ทุกวันนะฮะ <laughs> ไปมาตัวโตกันมาแล้วฮะ มีอะไรหรือเปล่า นี่เป็นคุณเท่าซะแล้ว <laughs> ได้อะไรบ้าง อู้หกเคสฟุต อือหือเราได้เซลลี่ครับ เราได้หมวกทองแดง เพราะนั้นบวกขาว bye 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 จ้าเฟลิก ไป อุ้ยเราต้องส่งกลับมาโตโต้ไปด้วยสิ ใช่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  ไป โอเค ไปไปดาวพฤหัสฮะ ดาว ดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ จระเข้เต็มเลย ฐานเท่ดีฮะ ดาวพฤหัสอยู่ตรงกลาง อุ้ยมีเอเลี่ยนด้วย เราสู้ได้อยู่แล้ว เราไม่ยาก ไม่ยาก สู้ได้อยู่แล้ว เพลงดังน่าจะดังไป ดังเกินเลย <laughs> เพลงดังเกินเลย นี่เราเหลือจระเข้เอเลี่ยนหนึ่งตัว โอ้ โอ้ไม่ยากครับ ไม่ยาก ชิวๆครับ ไม่ได้ยากขนาดนั้น หรือเปล่า ขอให้เป็นอย่างนั้นนะ แต่มันก็ค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ ปุ๊บ ว่ามันไม่ธรรมดาเลย <laughs> โอ้โห วัด เยือนย้ายไปข้างหลัง นี่นะวอลต้าต้องช่วย ไม่ชิวฮะ ไม่ชิว มันยากฮะ นี่แน่ เออ สตัน เอาหน่อยก็ดี ตีแรงเอาเรื่องฮะ มันตีแรงครับ มันตีแรง อุ้ย ตายสักตัวหนึ่งสิ ไม่ ไม่ธรรมดาฮะ มีเยอะ มันมาเยอะฮะ เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะ แบบนี้แหละฮะ กลัวมาเยอะ มันเยอะจริงๆฮะ มันเยอะจริงๆ มันกดฐานเราอยู่ วอต้าเราตายแล้วไม่นะ สวยแล้ว สวยแล้ว มันเยอะมากจริงๆฮะ ตัวนี้ แต่เร็วมันเยอะจริงๆ มันกระเด็นแต่มันไม่ตายนะเนี่ยแต่ละตัว เฮ้ยตายตายหน่อยตายหน่อย เนี่ยเนี่ยเนี่ยปล่อยขีปนาวุธไปแล้วนะ มันตายหน่อยสิแหม เยอะเกินไปนะเนี่ยบางที อือหือ บอมันเยอะไปไหน มันเยอะเกินแกะแกะเราตายผมตีทีสองหมื่นเลยป่ะ อ่าต่อสู้ใหม่นะเมื่อกี้มันส่งมาเยอะจริงๆนะ เพราะนั้นเราควร เราควรเออเก็บพลังไว้หน่อย แต่มันก็ส่งแค่จระเข้อย่างเดียวเลยนะ โอ้บาฮามุดแคทส่งไม่ได้ใช่ใช่ เพราะมันได้แค่เอ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งห้าวนะแต่ละตัว ส่งวอต้าไปก่อน หรืออย่าเพิ่งห้าวเนี่ยเราส่งวอต้าไปเฉยเลยห้าวเฉย เราไปห้าวซะแล้วฮะ ไป ลองเอาตัวไปยันก่อน ไม่รู้สู้ได้ไหมเอาไปยันก่อนนะ มันเยอะมากตอนท้ายๆ เนี่ยมันมาเรื่อยๆฮะ ห้าห้าหกตัว ห้าหกตัวแล้วฮะ อู้ม เราทำให้มันตายสักตัวเพื่อความแน่ใจ เอาแทงไปกันอืมวอวอ วอต้าโดนชนเรียบร้อย เดี๋ยวไม่ติดเว้ย <laughs> ซูมานซูมาน โจมตี อู้เรียบร้อยตายแล้ว มันตายบางตัวแล้ว นี่แน่ ตายหนึ่งตัวถือเป็นสัญญาณที่ดี โจมตีโจมตี นั่นแหละดีมาก ต้องเอาตัวเอเลี่ยนมาสู้อ้าวผ่านแล้วนะน่าจะผ่านแล้ว บาทน้อย จูฉันไม่ได้หรอก รีบเลยเดี๋ยวผ่านแล้ว ไม่ได้อะไรเลยนะ ไม่ได้อะไรเลย ไปดาวเสาร์ฮะ ยังกลัวครับ อู้ฐานแต่ละฐานเท่จริงๆนี่เราไม่ได้อ่านเลยนะว่าเนี่ย <laughs> ห้ามส่งห้ามส่ง สวยแล้ว ส่งได้แค่ตัวพวกนี้ โอ้มีหนูด้วย มีหนูด้วย มีหนูด้วย ส่งได้แค่ตัวนี้ก็ส่งได้แค่ตัวนี้ ไม่น่ารอด นี่บึ้งตัวนี้อย่างเดียวไม่มีเทงเคสนี่ไม่มีเทงเคส แล้วก็ตัวเออ ไม่รู้ว่าเราจะสู้ได้ไหมนะฮะ โอ้โหมาสองตัวเนี่ย ต้องต้องไปเปลี่ยนตัวนะ อือ เรียบร้อยครับแพ้ อือหือโดนตีทีเดียวตาย อาร์ ไอ พี ฮะ งั้นเรามาเออกูโซตะกูกูโซซามีนะฮะ จอห์นดอยทินเซนิว เราเล่นไปก่อนนะเราไม่ผ่านเราก็มาคิดใหม่ฮะ เดี๋ยวเราต้องไปถามผู้เชี่ยวชาญนะครับเราไม่ผ่านดาวเสาร์อะไรอย่างนี้ผู้เชี่ยวชาญตอบมาให้แน่นอน หรือเปล่า ไม่รู้จะตอบมาหรือเปล่านะครับ เราก็ยังไม่เปลี่ยนเซตเลย เฮ้ยผมว่าเบบแคทดีกว่า <laughs> ดีกว่ามาโชแคทเนี่ยถึงแม้ใช้เงินเยอะกว่า เราห้าไว้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยถือว่าโอเคเบบแคท น่าแทนบาโชแคทได้อยู่นะ เฮ้ยเพนกวินเยอะเว้ยเจ๊กี้เพลงอาจารย์เพลงฮะ มันจะโหดเกินไปไม่ได้นะครับ เนี่ยผ่านเฉยเลย โอ้เราได้บิ๊กหนึ่งอัน ใช่แล้ว เราไปอย่างรวดเร็วฮะเราไม่รอช้า เราผ่านดาวเสาร์ไม่ได้ยังเครื่องอยู่เลย บายฮะ นี่แน่นี่แน่ โอ้หมูยักษ์ โอ้เพิ่งเห็น หมูยักษ์ ลองไปกันหมูยักษ์ก่อน หมูยักษ์มาเต็มเลย หมูยักษ์มาเต็มเลย เราเอาฐานก็ได้ฮะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ตีหมูแล้วตีฐาน ไม่ตีฐานแล้วตีหมู โอ้โห เรียบร้อย ไปนะ เด้งกลับไปหมูบ้า เราตีฐาน หลบไป เฮ้ย เราสู้ได้อยู่ เราสู้ได้อยู่ หมู หมูไม่ได้ถึกขนาดนั้น เรียบร้อย เราได้อิฐอีกหนึ่งก้อน โอเคฮะ ไปต่อ โอ้โห ชื่อ ไอโซฟา ฟาโวน อีโซน่าจะหนึ่ง ไอโซ ไอโซหรือเท่ากันเอ่ย ช่างมันเถอะ เรา เรามาทำไอโซนะฮะ เรียกสั้นๆทำไอโซ มา มาก็เป็นกอริลลาหนึ่งตัวนะฮะ ไม่รอช้าฟันอย่างเดียวฮะ โดนทุบกลับมาเรียบร้อย ใครแนะนำให้ ให้ผ่านวิธีผ่านดาวเสาร์ก็บอกผมด้วยฮะ ไม่รู้จริงๆ คอมเมนต์ได้นะฮะ เฮ้ย หมา หมาพุดเดิ้ล ใช่ป่ะ ไม่ใช่หมาพุดเดิ้ลนะ รู้น่าจะค่อนข้างโหดใช้ได้ฮะ หมาพุดเดิ้ลตัวนี้ ที่รู้เอามาแทนมาโชว์แคทดีขึ้นเยอะ <laughs> ใช้เซตเดิมมานาน เฮ้ยหมาเอาเรื่องนี้เนี่ย อูมีทั้งคิงคอง มีทั้ง มีทั้งพุดเดิ้ล โอ้เรียบร้อย เฮ้ยหมาดำ หมาดำ หมาพุดเดิ้ลมาทีละตัว เราสู้ได้ฮะ เราไม่กลัวมาก แต่รู้มันโหดขึ้นเรื่อยๆฮะ จนเรา เราไม่รู้ว่าผ่านยังไงดี หรือว่าเราต้องอัปเกรดฐานแล้ว ฐานเรามีไอ้นี่ เอช พี เก้าหมื่นเองนะ เดี๋ยวจะลองไปดูนะ หลังจากจบสี่ด่านนะ โอ้ รู้แล้วลืมปิดอะไร ปิด Discord <laughs> ลืมปิด Discord นี่เราได้ฐานนะฮะ ใช่ไหมนะ มันอัปเกรดฐานได้ใช่ไหม โลขาดคนนกหนึ่งอัน เฮ้ยเฮ้ย อันนี้สร้างได้ ใช่แล้วมาอัปเกรดฐานดีกว่า สิบสองชั่วโมงครับ รอยาวๆนะ The Builder Begin รอชาติหนึ่งนะ <laughs> โอเค เราไปหาอุปกรณ์ต่อเลย เคซิน หรือว่าคาติชินนะ <laughs> เคชินฮิวฮะ ชื่อนี้ดีอะเคชินฮิว ไม่ใช่คาเตชินนะ ไม่ได้นะ ชื่อคนไทยอะเตชิน ขอฐานก็มีธงข้างบนนะ ต้องรีบเราเอานักรบมาแล้ว นักรบเราจะเอ่อกอบกู้ฐาน เบฟแคทนั่นเอง เอาไว้อัปเกรดเบฟแคทเนี่ย ไม่รู้มีประโยชน์เปล่านะ มันน่าจะดีกว่ามาเทลแคทเลย บุกเลย บุกเลย เราผ่านอยู่แล้ว ดีมาก ดีมาก เฮ้ย โดนตัวอะไรเด้งออกมาเนี่ย บ้านะ มันต่อกรเรางั้นหรือ ขอยากเยอะเกินนะ เพราะว่า เอาขีปนาวุธไปสิ เนี่ยเด้งเต็มเลย <laughs> แล้วมันก็เอาหมูมาสู้ต่อ เอาไป เอาไป เราต้องโจมตีฐานให้ได้ก่อน เรียบร้อยฮะ เราผ่านแล้ว โอ้เราได้บิกเพิ่มมาสองอัน บิกเต็มบ้านเต็มเมืองมาตอนนี้ ในโรงการขนนกมีเปล่าเอ่ย เอ่อ ไลโซปีนะ ไลโซปีซันเซ็ต อ่า นี่อ่านออก อ่านถูกปะเนี่ย โอ้ ภาษาจีนนะอย่างนี้ ภาษาจีนนะ ภาษาจีนจีนเลย หรือเปล่า <laughs> ไม่แม่นข้อมูลนะ ออกทรงคล้ายจีนจีนฮะ ตอนนี้เราก็เอาผู้กล้าไปตีงูนะ ตีงูตีหมาให้ตายก่อน อย่างเงี้ยเราส่งพระระบบสุริยะไปนะ ต้องเข้าตีมฮะ ระบบสุริยะ กับเอ่อ คอสมอน เอ้ยช้าง แต่เราไม่ผ่านนะ เราต้องมาเล่นดีเจนสเตทต่อนะ <laughs> เล่นไม่ผ่านนะทุกคน ไปฮะ จริงๆวันนี้เราเราจะผมจะมาเล่น เอ่อ เราเล่นเอ่อดาวผ่านดาวไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าเราเราติดที่ด่าน <laughs> ดาวเสาร์ เราต้องมาเล่น Legend State นะ เราผิดแผนนะ เรา fail นั่นเองนะฮะ ไปฮะ เรา โอ้โห ช้าง ช้างตีแรงนะ เรารู้ ไม่รู้เราผ่านแล้ว เราไม่ได้อะไรเลย อย่างน้อยเราได้ อี เอ็กซ์ พี เราก็ไม่เสียเปล่า เราเล่นมากี่ด่านแล้ว อ่า ห้าด่านแล้วครับ ก็วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะ เอ้ย เฮ้ย อี เอเนจียังเหลือ ขออีกด่านสักด่านนึง โพ โพโพลิส อ่า อ่านทัน โพโพลิส โพโพลิส โอ้กรีกเลยฮะ อย่างนี้ กรีกโรมัน สักที่หนึ่งฮะ กรีกโรมัน เดี๋ยว เอ้ย เนี่ย นักรบเข้า เข้าตีมฮะ บีฟแคทของเราเข้าตีมนะฮะ เนื่องจากมีดาบมิโล เข้าตีมสุดๆเลยฮะ นี่เพนกวินนะ จะหนีไปไหน ไอ้ ไอ้ตัวนี้อีกแล้ว ไอ้ ไอ้ตัวเลีย เข้าใกล้มันไม่ได้เลยฮะ นี่จะเป็นเว็บแคทนะ เข้าใกล้ไม่ได้เลย แต่ไอ้หุ่นยนต์อวกาศยังเข้าใกล้ได้อยู่ มีพุดเดิ้ลด้วยฮะ พุดเดิ้ลเราสู้ได้ฮะ ให้เงินเยอะด้วย ปุ้ม นี่ตัวนี้โหดจริงๆฮะ โว โวต้าตีไม่ตายครับ นี่พุดเดิ้ลนะ พุดเดิ้ลนะ thank you เงินสามพัน thank you ฟรี เงินฟรี เงินฟรี เอ้ย จริงๆวอต้าก็ถึกเหมือนกันนะ ถึกมาก โดนเลียไปแล้วกี่ครั้งก็ไม่รู้ หรือว่ามันเลียไม่โดน อันนี้ก็ต้องใส่ฮะ ไม่รู้มันไปข้างหลังฉากนะฮะ นี่ด่านสุดท้ายของเราเราจะผ่านแล้ว ง่ายๆครับ มันตายแล้วเรียบร้อย เรียบร้อย เราได้ อี พี หนึ่งห้าหมื่นฮะ เราได้บิกเต็มบ้านเต็มเมือง สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ ขอบคุณในการรับชมคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย